กลับมาฟังเพลงเพราะๆประจำปีพุทธศักราช 2562 กันต่อ คนต่อไปที่เราจะไปฟังกันคือคุณแจ็คแฟนฉัน บอกเลยว่าเห็นตลกตลกแบบนี้ตอนร้องเพลงแจ็คเอาจริงมาก จะหล่อขนาดไหนไปฟังกันเลยกับเพลงต้องโทษดาว
ถ้าพร้อมแล้วก็หมุนครับ เจอขาโหดเจอขาโหด
ผมเอาเพลงต้องโทษดาวแล้วกันครับ
เบิร์ดรักทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่คอยมาเจอ เดี๋ยวจะเพ้อ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอรักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอรักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้จำไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉัน ว่าต้องพูดความจริง
ทีมงานขอร้องใหม่นะครับตอนจับไมค์แล้วมือผมชาแล้วผมก็สั่นมันเสียง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อนี่ยังไม่ดีเลยเหรอ
แค่นั้นน่ะเหรอดี
ใช่
นี่ยังไม่ดีใช่ไหม
เอ้ยไม่ได้ถึงเสียกับเสียมากมายอะไรเลย
ไม่พี่เบิร์ตเขาดูรายการนี้อยู่แล้วเขา มันร้อง
แล้วถ้าพี่เบิร์ดดูเขาจะตำหนิแจ็คว่าไงถ้าพี่เบิร์ด
แจ็คจ้า แจ็คร้องดีมากเลยจ้า
ทำไมแจ็ค ผมเป็นแจ็คอะไรนะครับพี่เบิร์ด
แจ็คร้องดีมากจ้าพี่เบิร์ดรักแจ็คนะจ้า ขอโทษครับพี่เบิร์ดขอโทษครับพี่
นี่พี่เดาถูกป่ะพี่เดาใจแจ็คถูกป่ะไอ้ท่อนเนี้ยไม่อยากทำให้รำคาญแบบแจ็คอยากจะเล่นไหมใช่ไหมไอ้ตรงนั้นน่ะ
ผมเล่นไม่ได้เสียงผมไม่ถึงครับเพราะว่ามันสูงไปครับ
มันสูงเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าพี่เบิร์ดเขาแบบเสียงเขาพลังเขาดีกว่าเราอะไรครับ
โอ้ยถล่มตัวอย่าเลยเนี่ย
งั้นพี่เบิร์ดสอนแจ็คหน่อยว่าท่อนนั้นจะร้องไงทำไงครับพี่เบิร์ดครับ
แจ็คจ้า แจ็คต้องค่อยๆร้องนะจ๊ะเพราะว่าพี่เบิร์ดรักทุกคนนะจ๊ะ มาเล่นแนวนี้ไปเพราะไอ้นี่ร้องเพราะแล้ว
นานๆอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ไม่แน่นะสักวันหนึ่งอาจจะเห็นพี่เบิร์ตตบกระบาลไอ้แจ็คตบกระบาลไอ้แจ็ค
พี่เบิร์ดเรียกแจ็คจ้าวันนี้เลยจ้า
และนี่ก็คือเพลงเพราะๆจากคุณแจ็คแฟนฉันที่เสียงหล่อละมุนมากๆในเพลงต้องโทษดาว พรุ่งนี้เรามีเพลงมันๆจากคุณแจ็คให้ฟังกัน บอกเลยว่าเพลงนี้ถือเป็นโชว์ที่เดือดมากๆกับเพลงเล่นของสูงห้ามพลาดนะครับ
กลับมาเดี๋ยวนี้ไอ้แจ็ค
แม่มึงให้เกียรติคู่ต่อสู้เขาบ้างพี่ดาว
ไอ้ดาวมันก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ห้ามเด็กวะ ก็โตแล้วก็ไปกับมัน
เขาพาไป